สวัสดีนะคะ เช้านี้มาเปิดกรุหาแพทเทิร์นกระเป๋าผ้าที่จะสอนไปสอนวันที่2จะเป็นกระเป๋าแว่นตากระเป๋าโทรศัพท์ อันนี้เป็นกระเป๋าใหญ่ เป็นแพทเทิร์นต่างๆเนาะ ทั้งใบเล็กใบใหญ่โอเคอันนี้ได้ละหนึ่ง อันนี้แพทเทิร์นหมวก แพทเทิร์นเป้ อันนี้ไม่สอนงานชิ้นใหญ่สอนงานชิ้นเล็ก อันนี้แพทเทิร์นแมส แพทเทิร์นกระเป๋าสตางค์ใบใหญ่ใบ เจอกระเป๋าแว่นตาหนึ่งสอนกระเป๋าแว่นตาด้วย เตรียมเอาแพทเทิร์นกระเป๋าแว่นตาไปด้วย อันนี้กระเป๋าใหญ่ไม่สอนกระเป๋าใหญ่นะจ๊ะอุ้ยโทษนะจ๊ะโดนกล้อง จะสอน หากระเป๋าดินสออีกใบหนึ่งสอนแบบไหนดีเอ่ย เป้หลัง อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์หน้ารูปสัตว์ต่างๆมีหมามีหมี มีหมู แล้วก็มีหมามีหูหมา อันนี้ก็น่าเอาไปสอนนะเดี๋ยวติดไปนิดนึง เดี๋ยวติดไปด้วยดูที่เผื่อสอนอะไรได้บ้าง นี่ก็เป็นงานกระเป๋าใหญ่กับผ้าห่ม อันนี้งานคิ้วกระเป๋าใบใหญ่ ขอดูแพ็คหน่อย แพ็คหน่อยเป็นกระเป๋าสตางค์ อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์มีขอบใส่ซิปด้านบน กระเป๋าฉันอันนี้ก็เป็นกระเป๋าสะพาย อันนี้อุปกรณ์ส่วนหนึ่ง โอเคได้แพทเทิร์นแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคัดสรรอีกทีว่าจะสอนอะไรในวันนี้